สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ
ช่วยกันแชร์ครับ เราก็ต้องช่วยกันได้ลูก เราต้องช่วยกัน
วันเกิดผู้ใดไหมนี่
วันเกิดฉันจ้ะ
โอ้ Happy birthday to you
ช่องบ่าวเอกลำเพลิน Official นะลูกนะ วันที่ 19 ช่องบ่าวเอกลำเพลิน Official
เจ้าของวันเกิด
มันพร้อมเสียงระเบิด
พร้อมเสียงระเบิดแล้ววะ
เสียงระเบิด
ตี 5
ประมาณตี 5 ประมาณ 6 โมงลูก นอนตื่นจังแช่ก็ได้หรอก
ของแม่ครัวสอง
ครับ เอาหยิบเลยลูก หยิบเลย ข้างในว่าไงลูก ข้างในมาเลย วันนี้พ่อเอกรัตนบุรี ครับ พ่อเอกรัตนบุรี
ขบวนเนี่ย ทีมงานคอนวอยเนี่ย พ่อหลอด ทีมงานคอนวอยเนี่ย
ทีมงานคอนวอยด้วยนะครับ ทีมงานคอนวอยด้วย
นักดนตรีด้วยไหม
ทุกคน ทุกคน ทุกแผนก
ทุกแผนก ทุกแผนก
ทุกแผนกครับ ทุกแผนกมาเลยครับ ทุกแผนก ทุกแผนกมาเลยครับ ใครได้ยินเสียงครับ
มาเอาน้ำ มาเอาน้ำ
เอิ้นกันมาเด้อ เอิ้นกันมา เอิ้นกันมาครับ วันนี้เล็กๆ
ข้าวต้มน่ะ มาเอาน้ำเร็ว
พี่หญิงลีจากบ่าวเอกรัตนบุรีครับ ปล่อยซิงเกิลใหม่ล่าสุดวันที่ 19 ธันวาครับ รักห่วงตายครับ
แม่ลุง อวยพรวันเกิดก่อน เฒ่ากว่าหมู่เขาน่ะ
อวยพรวันเกิดก่อน
อวยพรวันเกิดก่อน
ปังๆ เฮงๆ รวยๆ นะคะ ขอให้เพลงรักห่วงตาย ขอให้ 100 ล้านวิวไปเลยค่ะ
เออ เอาอีกได้
แถมอีก แถมอีก แถมน้ำแข็ง
โอ้
มาลูกมาหยิบคนละขวดละขวดลูก
รักบ้านรักเมือง
รักบ้านรักเมืองกันยังสี่ละ
ปูชนียสถานบ่
โอ้ ครับ รักห่วงตายวันที่ 19 ธันวาครับ บ่าวเอกรัตนบุรี วันนี้ขอบคุณอย่างยิ่งเลยครับ ขอบคุณพี่หญิงลีครับ ขอบคุณบ่าวเอก วันเกิดบ่าวเอกครับ อวยพรด้วยก็ได้นะครับ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ครับ ดังๆ
อาจารย์เหลือง
เอาแจกครับ อาจารย์นักดนตรีด้วยนะครับ อาจารย์นักดนตรี ช่างไฟ ช่างเวทีครับ ว่างก็ลงมาหยิบได้นะครับ ว่างก็ลงมาหยิบครับ ช่วยกันครับ
ของแท้
สาธุ สาธุ ของแท้ก็ยังใครอยู่เนี่ย
ผู้เดียวก็เอา
ใช่แล้วค่ะนี่
กูไก่เอาไปแล้วเนี่ย เพิ่นถ่ายจนคอแห้ง กูไก่มาเอาอีก
มาครับ มา มีหลายครับ มีหลาย มา มา มา
มา มาจนคอแห้ง
ช่างไฟครับ ช่างไฟ ช่างเวที อาจารย์นักดนตรีครับ ทุกคนนะครับ วันนี้เป็นวันสำคัญของบ่าวเอกรัตนบุรีครับ วัน
ฝากวันที่ 19 น้ำ เอ้ย 19 บ่
ฝากวันที่ 19 ซิงเกิลใหม่ล่าสุด รักห่วงตาย อ้าว จีน จีน อวยพรหน่อยจีน
เดี๋ยวเอาก่อนนะจ๊ะ สั่นอวยพรบ่ออกจ้ะ ต้องหยิบก่อน
เอาต้องหยิบก่อน
สองคนนี่ สองคนนี่ให้เพิ่มปริมาณแล้วผมใหญ่
ว้าย
ว้าย
ว่าให้พูดละสองคน
อุ้ยแรงมาก
สี่คน
มีแต่คนใหญ่ๆ อ่ะ พี่ฝ้ายมาเลย พี่ฝ้ายช่วยหน่อย ช่วยหน่อย
สุขภาพแข็งแรงนะคะ
วันนี้วันเกิด
เฮงๆ ปังๆ ค่ะ มาไล่เลย
วันนี้วันเกิดบ่าวเอกรัตนบุรีครับ
โอ้
โอ้
เอ๊ะ วันนี้ส่งเพลงให้
แม่เจ้าผู้ใหญ่เจ้าของ
เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ขอให้วันที่
มาครับ มา มา
วันเกิด
วันนี้สุขสันต์วันเกิดบ่าวเอกรัตนบุรี
คือเก่าแต่พี่
เอา ไป
อ่ะ พี่ฟ้าได้น้ำแข็ง
อายุ วัณณัง สุขัง พโล
ไป
สุขสันต์วันเกิดนะคะ
เอามาลูก มา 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 มา
จะเอา
มาลูกมา อาจารย์นักดนตรี ทีมงานเวที ทีมงานไฟ ครับ
อยู่ดีมีแฮงเด้อ ทุกแผนก มื้อนี้สิงดตอดหนึ่งมื้อ
เอา
เอามาเลยครับ มาเลย
งดตอดบ่ งดตอดบ่
แม่นบอกกันดีวัน พูดกันดีหนึ่งวัน
เออ โอเค
หยิบเลย นี่
นี่ เออ เลิศ พ่อเอกเอาหลายๆ แน่พ่อเอก
เชิญ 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 เชิญ
พ่อเอกอวยพรวันเกิดแน่
รัตนบุรีนะครับ
พ่อเอกอวยพรก่อน อวยพรก่อน
แล้วก็ฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุดวันที่ 19 ด้วยครับ รักห่วงตาย ไว้ทั้งช่องบ่าวเอกลำเพลิน Official
ฮะ
เอาขึ้นไปแล้วสาม
เอาไปโลด
ไม่ได้ออก
ภาพปะ
โอ้ 14 อ่ะ 14 โอเค
<laughs>
เอาไปโลด เอาไปโลด
โอเค ขอบคุณครับ
บ่เอาถุงมานับใส่
เอาพ่อบูลมา พ่อบูลมา
โอ้ยครับ
สุขสันต์วันเกิดบ่าวเอกรัตนบุรีครับ
ว่าเอกว่าเอาไปโลดนะ
สุขสันต์วันเกิดบ่าวเอกรัตนบุรี
ขอบคุณเอกครับ
ครับ
19 นี่พ้อกันครับผม
19 พ้อกันครับ ฮักห่วงตายครับ
เดี๋ยวส่งเพลงให้
โอเคครับผม
8 มื้อแล้วว่าจะส่ง ฮอดเฮือนกูลืม
นั่นแล้ว
อ้าว ข้างล่างว่าไงครับ ข้างหลังว่าไง หมดหรือยัง หมดหรือยังครับ
เอาก่อนเด้อ สิบ่ได้น้ำหมู่
เออ
ฟ้าวเอา ฟ้าวเอา
เวทียังไม่เห็นเลยครับ
สวัสดีครับ
แดนเซอร์
แม่ดอมาเอาน้ำไป
มาแดนเซอร์ วันนี้บ่าวเอกรัตนบุรีเป็นวันเกิด
อุ้ย อุ้ย เพิ่นย่างเฉินแฮง
ปังๆ รวยๆ ค่ะ ยอดวิว 100 ล้านเลยนะคะ
เอาน้ำย่าง
กูเสมอจกบ่ถึงเลยบางอย่างไหมนี่
จกเองเด้
เสมอจกถังบ่ถึงเลย เอาเลยครับ เอาเลยครับ
นั่งดีนั่งที่แยกมาอยู่เลย
โอ้ย เอา เอา
อย่าได้สิ
ลาวเอ็มก็ได้นะ
เอาก็จะได้กิน
กันสักหน่อยครับ
เอาก็จะหยิบเอาตัวเนาะ ที่ไหนไปนี่
รามี่ วันนี้ของบ่าวเอกรัตนบุรี
เรียบร้อยไหมเนี่ย
พี่โสน้ำครับ
รักห่วงตาย
ป๋าเอก อะไรครับ ป๋าเอกไม่หรอ ป๋าเอก
ผมต้องเลี้ยงโต๊ะจีนแล้ว
<laughs>
ครับผม เชิญใจ
นี่ก็ปังแข็งๆ ได้เด้อ
เอาให้เฮงๆ ปังๆ แข็งๆ เด้อเพิ่นว่า
ห้าคนครับผม ได้ไป
อวยพรหยังนะว่างหัน อวยพรหยัง
เฮงๆ ปังๆ แข็งๆ
อ๋อ เฮงๆ ปังๆ แข็งๆ เด้อเพิ่นว่า
เอาไปเด้อ
จัดใจต้องพิเศษ ต้องพิเศษ
นั่นมันมีของเอกก็ต้องมากินนะ อยู่ดีมีแฮงนะลูกเด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขวดนะ จับไปขวดนะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อลองขวดพิเศษเด้อ อยู่ดีมีแฮงนะลูกเด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ขอบคุณมาก ขวดเดียวพอ
เป็นเกียรติอย่างยิ่ง
ให้คนอื่นเขากิน แต่ใจกูคิดว่าจะเลี้ยงรถโต๊ะจีนนะเนี่ย กูว่าไว้งั้นเลย ว่าที่มาด้วยสูงผม
แต่ผมเอง
มาก ขอให้
แต่ผมเอง
เจริญปังๆ แล้วก็เจริญ เพราะเอกไม่มีความสามารถอยู่แล้ว สุดยอด FC เอกนะ
โอ้ เพลงจะออกใหม่เนี่ย อวยพรให้หน่อย
อ่ะ อวยพรนะ
เพลงจะออกใหม่อ่ะ
วันเดียว 500,000 วันที่สอง 300,000 วันที่สามล้านแตก
เออ เอาล้านแตกมื้อเดียวเลยบ่ได้บ่ป๋า
สองสามแสน
เดือนหนึ่งเดี๋ยวมันอยู่ 5,000 อะไรบางช่วง
วันแรก 500,000 วันที่สอง 300,000 วันที่สามล้านแตกพุ่นน่ะ เอา มันคือลดลงเหรอแม่
เอาเถอะแม่
มาครับ มา มา
ได้แล้ว อ๋อ เอาอีกเลยได้ผู้เฒ่า
อุ้ย แรงมาก เออ กะสิว่าปูชนียสถานอีก
เอาเสี่ยนนท์
เอาเสี่ยนนท์เชิญนะครับ
แบกเตา แบกเตา อันนั้นแบกเตา อันนั้นแบกเตา
เอากิน ดื่มน้ำครับ ดื่มน้ำ วันนี้บ่าวเอกรัตนบุรีครับ
โอเคครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าจ้า ฝากช่องแองจี้ แองจี้เซอร์ในอินเตอร์ Official ด้วยนะครับ วันที่ 19 นี้นะจ๊ะ ประมาณ 5 โมงถึง 6 โมงเช้านะครับ เพลงใหม่ของบ่าวเอกนะครับ ทางช่องบ่าวเอกรัตนบุรีนะครับ ลำเพลิน Official นะครับ
19 ธันวาครับ พบกัน เอาเชิญเลยครับ บอกหมู่นำเด้อ หาผู้ใดอยู่ไกล เอาอีกนะ โอ้ ป๋าเข้ามาแล้ว ป๋ามาแล้ว ป๋ามาแล้ว มา มา ป๋ามา วันคล้ายวันเกิด